ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ นะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปที่พบปะในพื้นที่ของอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกับกำลังพลค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะพลตรีเทิดศักดิ์งามสนองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจพบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวทหารผ่านศึกที่บ้านทหารผ่านศึกตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะพร้อมกับมอบสิ่งของให้กับครอบครัวทหารผ่านศึกหมู่ที่สี่ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากที่อยู่ในพื้นที่ของแนวชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านโดยจัดสรรพื้นที่ทำกินให้กับอดีตทหารผ่านศึกนอกประจำการกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สามนั้นได้ขอใช้พื้นที่จากป่าไม้เพื่อจัดสรรพื้นที่ทำกินแล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยให้กับทหารผ่านศึกนอกประจำการพื้นที่ทำกินจำนวน ยี่สิบ ไร่ แล้วก็ที่อยู่อาศัยอีกสองงานนะคะพร้อมทั้งบ้านอีกหนึ่งหลังมีประชากรจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครัวเรือนในช่วงเช้าวันเดียวกันนี้ทางด้านของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ พร้อมกับคณะก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดแล้วก็ครอบครัวทหารผ่านศึกที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ระมาดอีกด้วย
ค่ะ ทางด้านของพลตรีเทิดศักดิ์งามสนองนะคะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ค่ะ ก็บอกว่าซึ่งในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็เป็นวันทหารผ่านศึกค่ะ วันนี้ก็ได้มาบ้านทหารผ่านศึกเนี่ย ซึ่งเป็นหมู่บ้านครอบครัวของทหารผ่านศึกนะคะ เป็นหมู่บ้านชายแดนในพื้นที่ของอำเภอพบพระ ในฐานะของหัวหน้าสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสำนักงานเขตตากมีโอกาสได้มาพบปะแล้วก็มาเยี่ยมเป็นการเชิดชูเกียรติของทหารผ่านศึกนะคะ ซึ่งอยู่ในโครงการเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนค่ะ ในพื้นที่ของชายแดนค่ะ ก็จะเฝ้าดูแลชายแดนด้วย แล้วก็ทำมาหากินในพื้นที่ของชายแดนด้วย เป็นการตอบแทนประเทศชาติของเรา แล้วก็ที่สำคัญเขาก็บอกว่าเราจะไม่ลืมแล้วก็ไม่ทิ้งกันค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทหารผ่านศึกเนี่ยในยามที่เกิดสงคราม
ค่ะ
เราเนี่ยต้องคิดเลยนะว่าเมื่อเกิดสงครามเมื่อเกิดปัญหาตามแนวชายแดน
ค่ะ
ทหารผ่านศึกเหล่านี้ล่ะค่ะที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นแนวหน้าในการไปรบเพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยเอาไว้นะคะคุณผู้ชมเวลาที่
ค่ะ
เขาปลดประจำการไปแล้วหรือไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้แล้วเนี่ยการให้ความสำคัญช่วยเหลือกันดูแลกันในในยามที่
ค่ะ
เกิดวิกฤตหรือว่าในยามที่
ค่ะ
ท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นการเชิดชูเกียรติท่านด้วยแล้วก็เป็นการเห็นคุณประโยชน์ของผู้ที่ เขาเรียกว่าเขาเป็นวีรบุรุษของเราด้วยนะคะ